ศาลกำหนดนัดค่ะเป็นนัดพร้อมสอบคำให้การจำเลยเพราะว่าในนัดที่แล้วเนี่ยคือเป็นนัดคือเรายื่นฟ้องคดีนะคะก็คือเป็นคดีข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาแล้วก็นัดที่แล้วไต่สวนมูลฟ้องศาลประทับรับฟ้องคดีมีมูลวันนี้ก็จะเป็นนัดของตัวจำเลยที่จะต้องหลักหลักการก็คือมารับทราบข้อกล่าวหานั่นแหละค่ะความหมายก็คือประมาณอย่างนั้นแล้วก็จะเป็นกำหนดที่กำหนดนัดพิจารณาที่ศาลจะไต่ถามตัวจำเลยว่าโอเคคุณจะรับสารภาพหรือปฏิเสธตามฟ้องของเราค่ะก็วันนี้เราก็มาในกระบวนการพิจารณาในตรงนี้ค่ะเพื่อที่จะทราบแนวทางของตัวจำเลยว่าจะรับไหมหรือจะปฏิเสธปฏิเสธจะยังไงเราก็จะกำหนดวันนัดสืบพยานต่อไปค่ะ
อืม
อันนี้เรา มันมีค่าเสียหายที่เราเรียกไปหรือว่าไงไหมครับ
คดีนี้เราเราไม่ได้ฟ้องเรียกค่าเสียหายไปนะคะเราฟ้องเป็นหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาค่ะ
อืมตรงนี้ทนายมีความมั่นใจแค่ไหนครับผม
ถามว่าในต้องบอกอย่างนี้ก่อนในฐานะทนายความนะคะเวลาเราทำงานมาเนี่ยเราบอกได้แต่โอกาสแนวโน้มโอกาสในการแพ้หรือชนะคดีแต่ว่าเรา ตั้งแต่ทำงานมาสิ่งที่ไม่เคยได้ยินจากปากทนายนิด้าเลยคือมั่นใจว่าคดีนี้ชนะแน่นอนหรือแพ้แน่นอนเพราะว่าหนึ่งด้วยจรรยาบรรณของทนายความนะคะแล้วก็สองคนที่จะตัดสินว่าคดีนี้มันเป็นความผิดหรือไม่ผิดคือศาลเท่านั้นแต่สิ่งที่เรานำมาฟ้องในคดีในวันนี้เรามีความรู้สึกว่าลูกความเราได้รับความเสียหาย
อืม
เราก็นำข้อเท็จจริงตรงนี้เข้าสู่ศาลให้ศาลเห็นว่าให้ให้ศาลมองว่าเรามองว่าตัวเราได้รับความเสียหายศาลเห็นด้วยไหมถ้าศาลเห็นด้วยศาลก็พิพากษาให้เขาได้รับโทษจำคุกนะคะแต่ถ้าศาลไม่เห็นด้วยศาลก็ยกฟ้องไปดังนั้นถ้าจะมาบอกว่าให้ทนายนิด้ายืนยันเหมือนทนายคนอื่นว่าอ๋อมั่นใจว่าอันนี้ชนะแน่อันนี้แพ้แน่เราไม่เคยทำ
อืมแสดงว่าที่ผ่านมาไม่ได้มีการไกล่เกลี่ยหรือทางจำเลยได้มาติดต่อเรา
ค่ะ ไม่ค่ะเพราะว่าจากที่เราดูนะคะเราเราก็ค่อนข้างที่จะเข้าใจว่าเพราะอะไรเขาเขาถึงไม่ได้อยากไกล่เกลี่ยในตรงนี้นะคะคู่กรณีเพราะว่าเขาก็ยืนยันมาตลอดว่าเขาไม่เคยแพ้คดีหมิ่นประมาทนะคะซึ่งเราเราก็ไม่รู้เหมือนกันอะแต่ว่าในมุมของเราเรารู้สึกว่าลูกความเราได้รับความเสียหายสิ่งที่เอาออกมาพูดเนี่ยหนึ่งมันมีข้อที่มันเป็นข้อเท็จจริงนะคะบางประการที่โอเคเราก็ยอมรับว่ามันเป็นแบบนั้นแต่ว่าสิ่งที่เรานำมาฟ้องอะค่ะมันมีหลายข้อมากๆที่เรารู้สึกว่าที่แล้วก็ตัวตัวลูกความนิด้าก็เอาหลักฐานมายืนยันว่าหลายๆสิ่งมันไม่ได้เป็นจริงอย่างที่เขาพูดแล้วก็ถ้าหากมันมีข้อโต้แย้งกันโดยหลักทนายความก็จะต้องนำคดีขึ้นสู่ศาลไม่ใช่เอาใครมาพูดมาว่าต่อกันในสื่อโซเชียลแล้วก็คือให้โซเชียลลงโทษอีกฝ่ายหนึ่งค่ะ
แล้วในส่วนของทางค่ายบ้างครับ อันนี้เรา
เป็นยังไงบ้างครับในสุดก็เดินทางมาถึงวันที่ศาลจะพิจารณาแล้ว
ก็เดี๋ยวรอฟังอะครับ เพราะว่าตอนที่มันเกิดเรื่องมันก็เกิดความเสียหายจริง ๆ ครับ แล้วก็ อ่ะก็เดี๋ยวรอดูครับว่าวันนี้ยังไง ยังไง
อืม
ไม่ไม่มีไม่ <laughs> ไม่มีอะไรครับยังยังไม่รู้ว่ายังไงครับก็ลองรอดูว่าศาลว่ายังไงครับแต่ก็
ถ้าจำเลย
ค่ะ
แต่ก็
จำเลยปฏิเสธเนี่ยครับจะมีความกังวลไหมครับเพราะว่าเขาอ้างว่ามันอาจจะไม่มีปัญหาหรือความกังวลอะไรแต่ว่าอาจจะแบบเรื่องของสัญญาที่อาจจะต้องรักษาลูกความไว้อะไรแบบนี้ครับเขาไม่กังวลอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่กังวลอะไรเลยเพราะว่าหนึ่งในฐานะทนายความเราคิดว่าเรามีหน้าที่ในการที่จะอย่างที่บอกว่าเรียกร้องความยุติธรรมให้ลูกความทีนี้เราดูจากพยานหลักฐานแล้วเนี่ยมันมีหลายส่วนในส่วนที่จำเลยได้แถลงข่าวหนึ่งเข้าใจว่าทนายตัวเองก็เคยแถลงข่าวให้กับลูกความแต่ว่าในการที่เราแถลงข่าวนั้นน่ะเราจะต้องมีความระมัดระวังมากที่สุดนะคะว่าหนึ่งเราก็แก้ตัวให้กับลูกความเราด้วยไม่ให้ลูกความเราถูกโจมตีหรือเสียหายแต่ในขณะเดียวกันเราต้องไม่เอาเรื่องที่ไม่จริงมาโจมตีอีกฝ่ายหนึ่งนะคะดังนั้นเนี่ยวันนี้ที่เรามาฟ้องเพราะว่าเรามองว่าสิ่งที่ตัวจำเลยทำมันนอกเหนือกติกานั้นนะคะดังนั้นถามว่าวันนี้เรามีความกังวลใจอะไรไหมเรามั่นใจในข้อเท็จจริงของเราว่าข้อเท็จจริงเราสามารถพิสูจน์ให้ศาลเห็นได้ว่าสิ่งที่เขาพูดอ่ะมันไม่เป็นความจริงอย่างไรนะคะส่วนว่าเขาจะแพ้หรือเขาจะชนะคดีขึ้นอยู่กับดุลพินิจของศาลต่อไปอีกทีนี้ถ้าถ้าให้นิด้าประเมินเนี่ยแนวทางในการต่อสู้ของเขาเลยนะคะข้อความเนี่ยนิด้ามองว่าถ้าจะถ้าจะบอกว่าข้อความมันไม่ผิดไม่หมิ่นประมาทไม่เสียหายเนี่ย นิด้ามองว่ามันไม่ใช่ไม่งั้นเราก็คงไม่เอามาฟ้องแต่สิ่งที่เขาอาจจะอาจจะไม่ถูกลงโทษศาลอาจจะมองว่าเขามีความสุจริตก็ได้ทีเนี้ยก็ต้องดูต่อไปว่าสุจริตยังไงตัวเราเองเราก็อยากรู้เหมือนกันสุดท้ายแล้วถ้าศาลพิพากษามาว่าสิ่งที่ที่ตัวจำเลยเขาทำทำแบบนี้ได้ต่อไปเราจะได้นำไปปรับใช้ที่ไปทำร้ายคนอื่นแบบนี้ได้เหมือนกันแล้วก็อ้างว่าเรามารักษาประโยชน์ให้กับลูกความค่ะ
อืมไม่งั้นขออัปเดตในแง่ของสัญญาของน้องที่
ไม่ไม่ไม่
ค่ะ
เอส เอ็น ตอนนี้มันไปถึงไหนครับ
ค่ะ
หรือว่าเรายังยืนยันว่าน้องเขายังละเมิด
คดีคดีอันนั้น คดีอันนั้นอยู่ในศาลค่ะอยู่ระหว่างพิจารณาค่ะ
อืม
ซึ่งซึ่งศาลก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้มี
ยังในส่วนของทางค่าย
ก็คือแยกไปคนละคดีกัน
ข้อ ใช่แยกคนละคดีค่ะอันนี้เป็นเรื่องของการหมิ่นประมาทจริงๆจะบอกว่าเราเราเองเราเคยแถลงข่าวให้กับลูกความเยอะหรือตัวทนายความคนอื่นเขาก็แถลงข่าวให้กับลูกความเยอะนะคะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ยังไม่ได้มีใครที่ถูกฟ้องหรือเราก็ยังไม่ได้เคยฟ้องใครเพราะว่าเขาก็ทำในกรอบที่มันควรจะเป็นแต่อันเนี้ยเรามองว่ามันเกินกรอบที่เขาควรจะทำ
วันนี้พี่นิด้าหนักใจไหมครับ
อันนี้เป็น
ด้วยความที่ เอาในส่วนของพี่ทนายเองก็คือเป็นในแง่ของเป็นคู่กรณีเหมือนกันกับที่โดนแขวนในโซเชียลที่ผ่านมา
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ตรงนี้เรารู้สึกยังไงบ้างที่ต้องเจอจำเลยอันนี้เจอกันครั้งแรกเลยไหมครับ
ค่ะ
หลังจากเกิดกรณีนั้น
ใช่เจอกันครั้งแรกถามว่าถามว่าอะไรนะกังวลหรือเปล่าเหรอ
แต่ว่ามีความติดใจหรือมีความกังวลหรือกลัวโดนจับตามองไหมด้วยความที่เราก็มีประเด็นกันในโซเชียลมาก่อนหน้านี้
กังวลไหมก็กังวลเพราะเราไม่อยากทะเลาะกับใครเราอยากทำงานเราอยากให้ทุกคนแยกแยะได้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องระหว่างเพื่อนร่วมอาชีพก็คือความสัมพันธ์หนึ่ง
อืม อืมอืม อืม
แต่ว่าเราเราอยากให้ทุกคนแยกแยะได้ว่าอาชีพที่เราจะต้องทำเพื่อรักษาประโยชน์ให้ลูกความ
อืม
ก็ต้องทำแต่ทีเนี้ยถามว่าเราสามารถก้าวข้ามผ่านได้แต่คนอื่นก้าวข้ามผ่านไม่ได้ถามว่าสุดท้ายเราก็จะต้องผ่านตรงนั้นไปให้ได้ค่ะประมาณ
อืมอืม อ่า
แล้วอย่างนี้พี่นิด้าจะมีแบบฟ้องในเรื่องของตัวเองไหมคะกับ
นี้ ตอนนี้ยังไม่ได้มีอะไรที่จะฟ้องนะคะ ก็ถ้าถ้า ถ้าวันนี้มันเท่านี้ก็โอเคตามนี้เรารับได้ แต่ว่าอนาคตถ้ามันมีอะไรที่มากไปกว่านี้ แล้วเรารู้สึกว่ามันเกินเลยไปแล้วก็นอกเกม เราก็รู้สึกว่าเราไม่เคยทำอะไรกับใครนอกเกมนะคะ เราทำเราทำก็ทำอยู่ในเกมทุกอย่าง แต่ว่าถ้านอกเกมในจุดที่เรารับได้เราก็เราก็อยู่ของเราไป เพราะเราต้องทำงานเรามีหน้าที่ต้องทำแต่ว่าถ้าวันหนึ่งมันนอกเกมไปมากกว่านี้ แล้วเรารับไม่ได้ ก็คิดว่าอาจจะต้อง take action อะไรบางอย่าง แต่ว่าณวันนี้มันยังไม่มีแบบนั้น
อันนี้คือหมายถึงในตัวเรากับจำเลยใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ
โอเคครับ